ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมที่มีคุณภาพนะครับคนได้เห็นว่าการเล่นทั้งสองทีมถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะครับซึ่งผลการแข่งขันถือว่าวันนี้นะครับเราควรที่จะชนะนะครับแต่ในเรื่องของ จริงในเรื่องของผู้ตัดสินในเรื่องของ VAR นิดนึงนะครับตรงนี้มันเป็นจังหวะที่มันไม่ควรที่จะเป็นจุดโทษนะครับเรื่องนี้นะครับซึ่งอยากจะฝาก ในเรื่องของมาตรฐานในการตัดสินด้วยนะครับ
มองตรงนี้ลูกเกมของลูกทีมเป็นไงนะครับ สู้กับบุรีรัมย์
ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับก็เรามีโอกาสที่จะสร้างสรรค์แล้วก็ ยิงประตูได้หลายจังหวะนะครับแต่ มันจังหวะในสุดท้ายมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะเขาก็มีการ ป้องกันมาอย่างดีเหมือนกันนะครับแต่ก็คือโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับที่เราได้กลับมาเล่นในบ้านเราแล้วก็การที่เก็บ หนึ่งแต้มกับเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและก็คุ้มค่า